สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับจากเต็นท์นิวัฒน์มอเตอร์ครับผม วันนี้เดี๋ยวมาคุยกันว่าถ้าลูกค้าไม่อยากติดแท็กซิ่งเนี่ยทำยังไง ง่ายๆเลยครับ ก็อธิบายก่อนเนาะแท็กซิ่งก็หมายถึงว่าการที่ลูกค้ามีประวัติตรวจ จากที่อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจซื้อรถมือสองตรวจทำบัตรเครดิตบัตรกดเงินสด ตรวจกู้เงิน และที่สำคัญคือแม้กระทั่งการยื่นขอตรวจเครดิตด้วยตัวเองทั้งผ่านธนาคารหรือผ่านแอปโทรศัพท์นะครับ อันนี้จะทำให้ขึ้นแท็กซิ่งแต่นะครับถ้าลูกค้าที่มีเครดิตประวัติการผ่อนชำระต่างๆ อยู่แล้วจะไม่มีปัญหาอะไร จะมีปัญหากับลูกค้าที่ไม่มีประวัติการผ่อนชำระต่างๆ หรือที่เรียกว่าไม่มีเครดิต ถ้าไม่มีเครดิตแล้วติดแท็กซิ่งจะมีปัญหาอะไร ก็คือจะทำให้ถูกปรับดาวครับ จากที่จะดาวอยู่ประมาณ 5% 10%เนี่ย หรืออาจจะไม่ต้องดาวก็โดนปรับดาวไป 30%เลยครับ 30%หมายความว่าอะไร มาขอกู้ 100 บาท ธนาคารหักไป 30 บาท คือคุณจะกู้ได้แค่ 70 บาท อันนี้คือหลักการง่ายๆเนาะ ทีนี้ถ้าไม่อยากติดแท็กซิ่งก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยครับสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิต ไม่ต้องไปยื่นขอตรวจเครดิต ไม่ต้องไปยื่นทำบัตร ไม่ต้องไปยื่นซื้อรถที่อื่นมาก่อนเนาะ ถ้าอยากได้รถที่นี่ ง่ายๆ แค่นี้ครับผมก็ อย่างที่บอกไปยื่นบัตรเครดิตก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ เพราะว่าถ้าจะมีบัตรเครดิตก็ต้องมีเครดิตอย่างน้อยๆ6เดือนหรือ 1 ปี ถึงจะขึ้นเครดิตเนาะก็ง่ายๆประมาณนี้ครับ ถ้า ยังไงก็ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีสาระความรู้เล็กน้อยๆลงให้เรื่อยๆครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ